ไปไว้พี่ อุ้ยโอ้โหกระเด็นก่อนเลยแต่แรก เจ๊เชื่อมด้วย เนียนเหรอมึงเนียนเหรอล่วงไปก่อนเลยผมกลัวแก๊งลิงเว้ย แก๊งลิงเว้ย โอ้โหน้ำฝนถืออาวุธหนีหนีพี่น้ำฝนหนีน้ำฝนถืออาวุธ หนีพี่
ไปด้วยกันเลยแล้วกันนะ
เออ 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 อย่ากินพี่อย่ากิน
พี่จะกินพี่จะกิน
เอ้ยใครยิงวะโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเควยเควย ตีไอ้จ้าตี
อีไอตัวไอตัวแดงนี่มันยังไงวะไอแก่เนี่ยฮะ
ต้องถ้าน้ำฝนถืออาวุธเราต้องหนีพี่น้ำฝนหมดหมด
ใช่ใช่ต้องฝนหวดหมด
ฝนแล้ว
ฝน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นค่อยคุยกันเพื่อน ค่อยคุยกัน
โอ้โอ้ จริงจริงจริงอันตรายอันตรายอย่างยิ่งน้องฝนเนี่ย
พี่เล็กใจเย็นดิ
ไปไปไป
หวด หวด กระเด้งกระเด้ง
อีเมลานียังไง
หวด หวดหวด โอ้ยเจ็บขอโทษ
อี
โอ้พี่ดิฟยิงหัวเมื่อกี้
เมลานีอะไรโง่จริงเลย
เอ้ย ไปไหนเพื่อนอ้าวอ้าวเอาเดี๋ยวเอา เอาเอา
ตายโอ้ย
เอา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 ดิเอาดิเอาเอาดิไอ้พี่เพื่อน
หลังหลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าพี่
พี่ตายแล้วไอ้นุ่นมันจับพี่โยน
เอาโอ้โหเจ๊ทำไมเจ๊ทำอย่างนั้น เออ
ไอ้นุ่นมันจับพี่โยน
ทำไมพี่ทำอย่างนั้นพี่ ทำไมพี่ทำอย่างนั้นทำไมพี่ทำอย่างนั้น
เหลือไข่กันเดียวแล้วเนี้ย
เอาโอ้โหไอ้น้องฝนอยู่พี่น้องฝนอยู่โอ้น้องฝนใจเย็นน้องฝนน้องฝนถือว่าที่น่ากลัว
เออน้องผม
นี่อะตีนคู่ตีนคู่ไปไปไปคนแรกเลยไปเอ้ยเอ้ยมันบินผมอ่า
เมลานีมันโยนพี่
อ่าอย่างเขาเรียก
ใครคนจีนเธอใส่ร้าย
เขาเรียกนาย เขาเรียกนายทหารนายทหารนายทหาร
โอ้
ไอ้เหี้ยมันมีลิงขาวพี่ เอาไว้พี่เอาไว้พี่เดฟเออไปพี่สวยดีแหละ
ไปดีร่วงไปดี
เจ๊อย่าเจ๊อย่าแจ้งของผม
เมลานีแม่งมั่วทรงนี่หว่า
ไอ้ไอ้ โอ๊ะพี่เดฟตอนตอนนั้นลง
เออมันล่วงไปแล้วมันล่วงไปแล้ว
ผมก็ล่วงพี่
น้องฝนมันตัวเดียวมันตัวเดียว
ไอ้เราชนะพี่เราชนะเราชนะ
ยิงยิง
ไปพี่ฆ่ามันพี่ ต่อยมันต่อยต่อยมันน้ำฝนสวยเอามันเอามันดิ เออโอเคพี่เดฟเป็นไงมึงงงงงเออพี่เราชนะแล้วเหรอ
นี่ เนี่ย อย่างที่ว่ามันยังเหลือ มันยังเหลือลิงขาวปล่อยมันวิ่งวิ่งอยู่ข้างบนบ้านเรา
เอาใช่พี่
อ่าพี่ล่วงไปแล้ว
เอามันที่ เอามันที่
ล่วงไปแล้ว
น้ำฝนเอามัน ฆ่ามันน้ำฝน นี่ไงนี่ไงนี่ดีสวยสวย โอ้ย โอ้ยโอ้ยตีเจด้วย เฮ้ยโอ้โหเห็นเห็นของเห็นของเลี้ยวเลย นี่ไงหวดหวด มึงเก่งเหรอ เก่งเหรอ เก่งเหรอ
อะไรเรียกทำไมอะ
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรออุ้ยโอ้โห
ไม่มีด้วยตีพวกยิบเฉยเลย
เอ้ย เอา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  เอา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  อืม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 
โดนโดน
อืมอืมเดี๋ยวเอาที่เอาเอาเออเอามาที่
โดน เรียนตายอะโดน โดน
เฮียเราเป็นแก๊งเป็ดอีกแล้วอ่ะพี่
โดน โดน
ไปพี่ โอ้โหพี่โอ้โหเต็มท้องพี่ผมพี่ผม
ไม่เอามาเอามาโยนทิ้งฝั่งนี้ไง
โอ้โหพี่ผมลงท้องก่อนคนแรกเลยมึงเหรอมึงเหรอ เอามันพี่เอามัน เอามันพี่ เอามันพี่ไปพี่เรียไปพี่ไปพี่
นี่ไง
แล้วดิ้นเหรอพี่อุ้ย อืม อืมนี่ไงนี่ไงเอากลัวพีเอฟด้วยพีเอฟไปพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลย
อืม โอ้ยผมหายตัวแล้วพี่ อย่าบังอย่าบังโอ้ยขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ อย่าบังอย่าบังอย่าบัง เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยปวดพี่ขอโทษ ปวดพี่ขอโทษ มึงต่อย ต่อยน้องฝนทำไมมึงต่อยน้องฝนทำไม เอาละโอ้โหเจ็บสองพีเอฟโอ้โหพี่
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอย่าใช้ปืนเดี๋ยววะ
พี่จะสู้ๆพี่
โอ้ย
โอ้ยเบิร์ไปแล้วพี่โอ้โหตบอ่ะไปเบิร์ผม
เพื่อนแม่งก็เกะกะกูเหลือเก
สวยพี่สิวยพี่
น
ปล่อยแม่งเลยพี่เออได้ปล่อย สวยพี่
เพื่อนแม่งก็เกะกะกูเหลือเกินไอ้เหี้ยบังอย่างเงี้ย
ต้องงี้เดี๋ยวพี่แก๊งลิงเรา ไม่เอาแล้วพี่แบบเมื่อกี้
อุ้ยสะพานเอียงนี้เลย
โอ้ย อืม อุ้ย เราจะขึ้นไปยังไงได้อะ <laughs> ต้องเกาะอย่างเดียวเหรอ โอ้ยโอ้ยมีมีคนตกไปแล้ว อังจริงพี่ไปพี่ยังไงพี่เอาแม่งพี่เออพี่ไปพี่โอเคพี่เอา มึง
มันไม่หล่นมันไม่หล่น
ไม่หล่นเหรอพี่ไม่หล่นอ๋อไม่หล่นเหรอ ไม่หล่นเหรอนี่ไงไม่หล่นเหรอไม่หล่นเหรอ
นี่อ่ะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้
อืมอืมไม่ร่วงเหรอพี่เดียวพี่เดียวไปพี่
โอ้
พี่เดียวไปพี่
โดนระเบิด
โอ้ยพี่เดียวมาต่อยผม โอ้พี่เดียวไปด้วย
อ่าโดนระเบิดว่ะ พี่ดิ้นอยู่ไง
ไประเบิดใครพี่
ไอ้เหี้ยละไม้แม่งเสียบมาขาดอันนั้นพอดีเลย
ไปพี่เอาแม่ง เอาแม่ง
เอาอยู่แล้วเนี่ยโดนถีบไปแล้ว
เอาแม่ง เอาแม่ง เอาแม่งเนี่ยทิ้งเพื่อนกูเหรอ ไปมึงอะโดนไปด้วย อืม อืมอืมอืม ไปไปคู่ไปคู่ เอ้ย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 โอ้ เอ้ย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 อะไรอะไรเอ้ยดู โอ้โห โอ้โหตีนคู่เลยนะหมด
ไอ้เหี้ยวัวต่อยกูอีก
ไอ้น้องฝนเองพี่
เอาน้ำฝนนี่หว่าโอ้ว่าใครมาเกะกะกูอยู่เนี่ย
น้องโอดโอ้พี่น้องฝน double kill อ่ะพี่
ไม่ไหวนะน้องฝนนะไม่ไม่ไหวนะเราอ่ะ
ระเบิดผมเองพี่ โอ้โหระเบิดผมเองโดนคู่ด้วย เฮ้ยพี่ยายายาพี่เอ้ย
มาด้วยกินกินกินตั้งที่ยังไม่ไม่ไอ้นี่เลย
โอ้ยระเบิด นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวบอก โยนพี่โยนเออสวยพี่ไปพี่สวยแล้ว เอาน้ำฝนไปด้วยพี่
โอ้ผิดหวังน้ำฝนผิดหวัง
ไอ้น้ำฝนดึงหัวดึงหัวด้วยน้ำฝนดึงหัว ไอพี่มันห้อยอยู่มันห้อยอยู่ มันห้อยอยู่พี่ พี่เนี่ยมันห้อยอยู่พี่ ไอพี่มันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันเกาะไม้อยู่อ่ะพี่ เอาโดนแล้วโดนแล้วสวยพี่ สวยแล้วสวยสวย แต่เมื่อกี้ต่อยพี่ตกไปนะ ไปพี่ขวาพี่ข้ามัน
ไปอยู่แล้ว
ไป ไป
นี่ไอ้แก่โดนต้นตีนไป
อืมไม่รู้อะหวดหวดไปก่อนหวดไปก่อนไม่รู้ใครหวดไปก่อนหวดไปก่อน หวดไปก่อน
ไหวหวดหมด
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยประเด็นสุดที่
หวดหมดไม่สนลูกใครเว้ย
จังหวะนัวเขาเรียกจังหวะนัว อุ้ยมีคนเด็กตกกับผม
เยอะออกไม่ได้ไอ้หัวติดดิเยอะ
เอาผมออกให้พี่ระเบิดผมไปแล้วตรงนั้นอะ ระเบิดผมเองพี่ โอ้โหกระเด็น
โอ้ย
ไอ้พี่ตกสองแล้วพี่สองสองหนึ่งสองหนึ่งพี่เจมส์สู้ๆพี่เจมส์ พี่เจมส์สู้ๆ อ่า
ไอ้
ไอ้หน้าพี่เจมส์ตกก็ตลกอ่ะ
แม่งกำลังปีนเลยสัส
น้องฝนเอาเดี๋ยวฝนเอา น้องฝนเอา เอาเอาน้องฝนเอา
กล้วยไปแล้ว
เอากล้วยไปแล้วเอากล้วยไปแล้วโอเคน้องฝนได้น้องฝนได้โอ้โหเบี่ยงเยอะเยอะน้องฝน
กล้วยไปแล้ว เอาเอา กล้วยไปอีกแล้ว
เอ้ยโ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 อ้โห โอ้โหเดี๋ยวเบี่ยง ติดนมติดนม โอ้ย โอ้ยได้ได้น้องฝนได้ครับไปแล้วไปลูก ระเบิดระเบิดระเบิด ไปมัน โอเคได้ได้ได้สวย
เออ
เออต้องอย่างนี้ดิ นี่ไง เอ้ยเราชนะดิ
เออพี่ก็มีอันเนี้ยไอ้
โอ้โห
ลิงลิงชนเผ่า ไอ้ไม้เก็บไป โอ้ว้า
เอาเชี่ยไม่จอไม่ติด ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยออกไป อือออกไป
โอ้โหช็อตช็อตช็อตโอ้โห
มา
โอ้ยไอ้ไอ้เชี่ยนี่ก็โหดจังเลยกูจะฆ่ามึง
ไอ้ลงไปกูรู้ว่า ไปลงไป หันหน้าก่อน
ไอพี่เอาเอาสองเอาหัวเอาสอง อืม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 
นี่น้องหลาม
อืม
อืม
อืมพวกเราพวกเรามันแก๊งนาคเว้ย อยากว่าเอานาคอ่ะนาคอ่ะนาคอ่ะนาคพอพี่โทษพี่
ถือปืนเหรอเราอ่ะถือปืนเหรอ
เดือ เดือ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 มาดิ มาดิเดเดวัดวัดหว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 ด
โอ้ย
โอ้โหเต็มตัวเลยน้องฝน เฮ้ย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  โอ้โหน้ำฝนเต็ม น้ำฝนครับพี่น้ำฝนเล่นเต็มคางเลย อือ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 
ไอ้ยังเจอกูไอ้
โอ้ยฝนข้าวันน้ำฝน
โอ้
โอเคโอเคสวยฝนโอเคตัดเข้าไปแล้วโอเค
ย พี่น่าจะตายแล้ว
มีน้ำแข็งมีน้ำแข็งอย่าดึงอย่าดึง
ตาย
กูยังคืนมาเลย
อืมอืมอืมโอ้ยโอ้
โอ้โหเต็มทุกคนมาเลยเลย
เบื่อน้ำฝนน้ำมัน
โอเค
เอาเถอะ จ๋าที่มาลามาไงนี่
ศพศพตอนนี้โคตรเยอะพี่
เหลือคนเดียวเลย ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วอ่ะเซ็งไหวอ่ะมันเก็บซื้อนู่นไม่พอเลย
เฮ้ย
ผมมาแล้วปืนผมมาแล้วปืนประจำตัวผมมาแล้ว
ไอ้เนี่ยโอ้โอ้ยจะได้เอาไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอ้ย
โอ้ยจะเพี้ยนไปไปโอ้
เอ้ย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 ้
โอ
เอ้ยพี่หมีหมาเจ้าผมหมาเจ้าผมหมาเจ้าผม
ไอ้ที่
นี่อะไรนี่
ได้
เอออืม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 
ไหน
อ่าลินเจนเย็นเพื่อนเจนเจนเพื่อนเจน โอ้แล้วผมแล้วผมจะก้าวอีกแล้วพี่โอ้ ไอเดฟมันจะฆ่าผม
โดนแทน
อ่าพี่เดฟ ตีผมเออพี่เอาเป็น จะปวดเป็นปืน
ทำไมมันปืนเร็วจังวะ
อยู่ที่กดไง
กดกูนิ้วไม่พองอ่ะ มาช่วยด้วยหัวจี ช่วยพี่แหลม ช่วยพี่ด้วย เอ๊ะ ไม่มีอะไรละอะไรตรงนั้นวะ
อืมอืมอืมโอ้ยไอ้เหี้ยโดนต่อย
โอ้เอาหมดอีกรอบละ กูขึ้นได้จำ จำได้ว่ากูเพิ่งขึ้นมา
ใครก็ถือปืนวะ
มันพี่มันมัน
ไอ้เหี้ยจับคนหน้าตาแตกเลย
ไปพี่เลย เออมึงเนียนเหรอมึงเนียนเหรอ โอ้โหพี่เกือบแตก
ดิ
เออ
ปันปันไป
โอ้ยเอ้ยมีมีเจ๊มาเจ๊เจ๊
ไปไม่ถึงไอ้เหี้ย
เออเจ๊หนึ่งหนึ่งเจ๊เจ๊ทิ้งทิ้งถังเจ๊ทิ้งถังแล้วน้ำพี่โอเคชนะแล้วพี่
โอ้ไหว
มันก็เล่นเกมนี้สิคะ
เกมหนึ่งเดี๋ยวผมพอแล้วพี่
เฮ้ย
โอเค
โอ้โห
อะไรใคร
ยาดี
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวขึ้นมาพี่เอาเจนี่หว่า ล่วงล่วงไป ล่วงไป
เอออยู่แม่งก็บินไปเลย
ล่วงไป
อ้าวเหี้ยไม่กระเด็นไม่โดดเหรอวะ เอ้า เอ้า อย่า
โอ้เอาพี่ขอโทษต้องขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาเขาจะดึงเขาทำไม ชกไม่ให้หมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่ช่วยผมด้วย ไอ้ยมีคนมีคนใช้วุฒิพี่มีคนใช้วุฒิ
เดี๋ยวนะ energy energy กูหมด
มีคนใช้วุฒิมีคนใช้วุฒิ หวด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  หวดหวด หวดหวด หวด
อืมเมปัตโต
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
มึงฟื้นอะไรกูไอ้
อืมกระเด็นไปตามมึงกระเด็นไปตา ตรงตรงนี้กองกองใหญ่กองใหญ่
อืมลงมาอีก
ปื้อ โทษพี่โทษพี่โทษ โทษพี่ผมขอโทษ ผมขอโทษ
อ้าวไกลไปแล้ว
ผมขอโทษพี่ ผมขอโทษพี่ เอา โอ้มึงไปไหนเอาเอาเอาขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอโอ้ อืมไปตาไปตากันเลยไปตาโอเค โอ้โหน้องหมด โอ้พี่ใจเย็นดี เอ้แก๊งหน้าของ
โอ้เปิดแม่งปลายคาง
ไฟคางโคตรเก่งอะพี่ อือ อืม ผมเองโอ้ โอ้ยใครดึงผมมาเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่กดแล้วก็ นี่แน่